ต้มไก่บ้านกินแซ่บ
ต้มไก่กินผู้เดียวได้จั่งใดเด้อ
ๆ ใส่เกลือลงไปให้มันนัวๆ
ต้องแบ่ง
ใส่ข่าตะไคร้ลงไป
บ่ได้เว้ย เอาบักจกไปเฮ็ดหยัง มันต้องไปตัดหญ้าตั๊ว ยืมแหน่เด้อ เคียงตัดหญ้าไผน่ะ ได้ต้มไก่แล้วสิเอามาคืนดอก <laughs> ยืมก่อนเด้อ เออ
ได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะใส่ไก่ลงไป
ใส่ไก่ลงไป
ไปไหนมา
ไปมา สิไปตัดหญ้าให้งัว
จะไปตัดหญ้าให้งัว
แม่น ตัดหญ้าให้งัว
มึงมีงัวดะนี่
มีดิ มีงัวไง อยู่ท่งงัวข่อยเบิด
ตั้งแต่กูเห็นดูมานี่ กูยังไม่เห็นงัวมึงจักตัวเลย
มันก็ต้องมี
อ้าว มึงมีงัวตอนไหนของมึงวะ
ก็มีตอนนี้แหละนะ
กูเห็นแต่อันนั้นก็ของพี่ดุย อันนั้นก็ของพี่ดำ ไหนของมึง กูไม่เห็นของมึงจักที
มันอยู่นั่นน่ะ กับดุยกับดำนั่นแหละ
ตกลงมึงจะไปตัดหญ้าให้งัวนี่
ก็ไปตัดหญ้าให้งัวแหละเนาะ
ตัดแน่นะ
ตัดแน่สิ
ไปเถอะ มึงจะตัดก็ไปตัดเถอะ
ก็จะไปตัดนี่แหละนะ
รีบไป เครื่องตัดหญ้านี่ มันคุ้นๆ เว้ย มันของพี่ดุยเว้ย
ตัดแถวนี้หรอกกู ระยะ 100 เมตร ใกล้ๆ ต้มไก่นี่แหละ บ่ต้องไปตัดไกลหรอก
เอ้า มึงมาตัดอะไรแถวนี้น่ะ
ตัดนี่นะ ตัดนี่มันใกล้ มันใกล้ หญ้างาม
กูก็ไม่ได้หวงหรอก มึงก็ไปตัดไกลๆ นู่น ปะไรข้างบนนู่นนะ
หม่องนี่หญ้ามันนัว หญ้ามันนัว งัวก็อยากกินหญ้านัวๆ คือกัน เข้าใจบ่ โอ้ย โย่
มึงมาตัดอะไร มึงมาตัดอะไรตรงนี้ล่ะ นู่นน่ะ
ฮะ
มึงไปตัดตรงนู้นปะไร มึงมาตัดอะไรแถวนี้
ฮะ อะไรนะ
มึงมาตัดอะไรตรงนี้ มึงไปตัดตรงนู้นปะไร
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินอะไรเลย อะไรนะ
โอ้ย มึงมาตัดอะไรแถวนี้ มึงไปตัดตรงนู้นปะไร ตัดไกลๆ นู่นน่ะ
ตัดไกลๆ เหรอ
เออ ตัดไกลๆ นู่นน่ะ
นี่
โอ้
เอาไก่ลงหม้อยัง
ยังไม่ได้ลง
เออ ยังไม่ได้ลง เนี่ย ตัดไกลๆ ก่อน
เออ กูจะได้กินข้าวเที่ยงกูจักที หิวข้าวเลยน่ะ เออ โอ้ย
โอ้ย แดดก็ฮ้อนเว้ย เข้าฮ่มก่อน โอ้ย หม่องนี้ฮ่มเด้อ เข้าฮ่มจักหน่อย สะท้อฮ้อนวะ โอ้ย
มึงมาทำอะไรน่ะ
เข้าฮ่มแหละ
เข้าร่มนี่
เออ เข้าฮ่ม
โอ้โห ร่มก็อื่นมึงก็มี มึงจะมาเข้าร่มอะไรตรงนี้นี่น่ะ
ก็อยากเข้าหม่องนี้ไง หม่องนี้ต้นไม้มันใหญ่ไง ฮ่มมันใหญ่ไง
เออ งั้นก็มึงก็มากินกับกูให้มันแล้วๆ ซะมา
เออ จังซี่นะแม่ เอาผงนัวมาใส่ ผงนัว
สิผงนัว
เออ เอา
ใส่แม่งให้หมดกระปุกนี่แหละ
เอ้ย เอ้ย โอ้ย นัวเลิก นัวเลิก คนเลย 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 เออ น่องยังใหญ่เลย
อุ้ย เลือดมันดานี่
อุ้ย สุดยอดเลยนี่
โอ้ เอา กินซะ
ต้มไก่
ตายอดตายอยากมาจากไหน
โอ้ น่องก่อนเลย
มันคือจิหิวคักเนาะ โอ้โห อื้อหือ มันคือจิ อื้อหือ กูซดน้ำร้อนๆ กินจักหน่อยก่อนนะ
ไก่ยังเหนียวเหรอ <laughs> ถีบ สท.
ไอ้คนคุกเขาเอ้ย กินต้มไก่กูยังจะมาถีบกูอีกเนาะ
ไก่มันเหนียว ไก่มันเหนียว
มึงจะไปทางไหนก็ไปเลยไป มึงอย่าให้กูเห็นมึงอีกนะ
ไป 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 ไปแล้วนี่ล่ะ เอา ขอเด้อ น่องเหนียวนี่ ขอเด้อ